ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคมหาสงครามครั้งสุดท้ายตอนที่ห้าร้อยสามสิบแปด เมฆทะมึนปกคลุมพระสุธาอากาศสีท้องฟ้าคล้ายกับหมอกลงมาในพริบตากลิ่นอายท่วมท้นล้นฟ้าแผ่กระจายจากเมฆดำนั้นตลบอบอวนฟ้าดินผืนนี้ทำให้มหาพิภพสั่นไหวเล็กน้อยแดนอันธการตอนนี้ต้องบอกว่ายังมีผู้คนและกลุ่มอิทธิพลเนี่ยที่อยู่ที่นี่อีกมากมายแม้พวกเสี่ยวเหยียนจะเตือนภัยพวกเขาแล้วว่ากำลังจะมีภัยมาเยือนพวกเขาก็ไม่ยินดีออกจากพื้นที่แห่งนี้เพราะพวกเขานั้นใช้ชีวิตในแดนอันธการมาด้วยคมดาบคมกระบี่เป็นพวกที่ใช้ชีวิตอยู่กับความตายอยู่แล้วดังนั้นพวกเขาจึงไม่กลัวเพราะที่นี่ก็เหมือนกับบ้านของพวกเขาที่ต้องใช้ชีวิตแลกมาเพียงคำพูดไม่กี่คำพวกเขาไม่ยินดีละทิ้งบ้านของตนเองสำหรับสถานการณ์แบบนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่ได้สนใจในเมื่ออยากอยู่ก็อยู่ต่อไปแต่ถ้าภัยพิบัติมาก็ตัวใครตัวมันแล้วกันส่วนพักเสี่ยวนั้นเสี่ยวเหยียนไม่รอช้าเก็บเข้าสู่ศาลสวรรค์ทันทีสาเหตุเป็นเพราะว่านั่นถือว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงเขาไม่อยากสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ด้วยเหตุนี้แดนอันธการในเวลานี้จึงเปลี่ยนเป็นรกร้างช่วงก่อนหน้าแม้กล่าวว่ามีพวกดันทุรังบางส่วนไม่ยอมโยกย้ายออกไปแต่ก็มีชนชั้นเฉียบขาดอยู่บ้างเหมือนกันอย่างไรเหตุการณ์สังหารหมู่หลายครั้งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนทำให้พวกเขาเนี่ยประจักษ์ชัดตระกูลหุ่นน่ากลัวถึงระดับใดกันสุดท้ายก็ต้องออกไปกลุ่มเมฆดำทะมึนแผ่กระจายออกเป็นวงกว้างปกคลุมพระสุธาอากาศของแดนอันธการตามด้วยเมฆดำขยุบขยิบเงาร่างมากมายกูเกี้ยวออกมาจากในนั้นเสี่ยวเหยียนก็มองดูเหล่าบรรดาผู้คนจากตระกูลหุ่นที่มีมากมายก่ายกองกว่ารอบที่แล้วแปลว่าตอนนี้ตระกูลหุ่นคิดจะเทหมดหน้าตักเพื่อทำการยึดของถ้ำคฤหาสน์ทัวเซอร์กูตี้ให้ได้ระวังตัวด้วยทางด้านของควินเอ๋อนั้นรีบพูดออกมาทันทีเนื่องจากนางรู้ว่าตอนนี้เป็นเหตุการณ์คับขันและกองทัพของทางด้านตระกูลหุ่นเองก็ใหญ่โตมโหฬารด้วยนางกลัวว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยจะเกิดอันตรายขึ้นเสี่ยวเหยียนก็ได้แต่รับคำของนางมาแล้วก็มองไปยังตำแหน่งกึ่งกลางของคนเหล่านั้นตำแหน่งนั้นคนที่ยืนอยู่ก็คือหุ่นเทียนตี้ถัดออกมาก็คือเพิงอนันตากืนอัคคี และเหล่าบรรดาผู้เฒ่าหนังเหนียวที่มันไม่ยอมตายสักทีตอนนั้นเหล่าบรรดาผู้เฒ่านั้นคิดจะใช้ค่ายกลแดนแห่งนิพพานเพื่อกำจัดเหล่าบรรดากองทัพพันธมิตรก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตารวมไปถึงสี่เทวมาตระกูลหุ่นก็อยู่ด้วยกลิ่นอายของตาเฒ่าหนังเหนียวสี่คนนี้เหมือนฟื้นฟูเหมือนเดิมแล้ว เสี่ยวเหยียนมองสี่คนนั้นก็รู้ทันที อดรู้สึกหนักใจไม่ได้ผู้แก่งกล้าสี่คนที่สามารถเทียบเคียงเทพยุทธ์แปดดาวเพียงพอทำให้ขุมกำลังของสองฝ่ายนั้นปรากฏความห่างชั้นได้ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนมองกองทัพของตระกูลหุ่นนั้นขั้วอากาศเหนือโรงเรียนเจียนนันส่วนไหนก็ปรากฏการบิดเบี้ยวและเหล่าบรรดากองทัพพันธมิตรก็ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับคนอีกสิบกว่าคน พอเห็นคนเหล่านั้นปรากฏขึ้น เสี่ยวเหยียนเนี่ยก็รีบพุ่งเข้าไปโผล่เบื้องหน้ากองทัพนั้น ดูเหมือนเจ้าจะคาดเดาไม่ผิดแดนอันธการคือที่ตั้งของถ้ำคฤหาสน์ทัวเซอร์กูตี้จริงๆ กูหยวนมองกองทัพตระกูลหุ่นนั้น เซียวเหยียนก็ได้แต่มองตามไปและกวาดมองกองทัพพันธมิตรพบว่าข่าวนี้แข็งแกร่งกว่าเดิมไม่น้อยพวกเราทั้งสามตระกูลโยกย้ายกำลังคนออกมาทั้งหมดแล้วพวกเขาเองก็รู้ว่านี่เป็นศึกชี้ชะตาไม่สามารถเนี่ยเก็บกองกำลังเอาไว้ได้แล้วไม่ว่าจะอยู่หรือตายก็ขึ้นอยู่กับศึกครั้งนี้ ไม่ต้องเหลือกำลังคนไว้ป้องกันภายในตระกูลเลยงั้นหรือเซียวเหยียนถาม เวลานี้ตระกูลหุ่นไม่กล้าแบ่งคนออกไปโจมตีพวกเราสามตระกูลแน่ไรอิงรีบพูดขึ้นศึกครั้งนี้สำคัญมากถ้าแพ้ก็คือร่มสลายชั่วนิรันดร์เมื่อเป็นแบบนี้ก็มีทางเลือกเดียวคือทุ่มหมดหน้าตักเหยียนจิ้งนั้นพูดออกมาเซียวเหยียนก็อึ้งตามด้วยรู้สึกทึ่งจริงอย่างที่พวกเขาว่าหากปล่อยขุนเทียนตี้ขึ้นสู่ระดับเจ้าจักรวาลยุทธสำเร็จสามตระกูลป้องกันอย่างไรก็ไม่พอฉะนั้นสู้ตอนนี้ยังทันจริงด้วยใต้หินหนืดนั้นข้าเคยลงไปและค้นพบถ้ำคฤหาสน์ทัวเซอร์กูตี้จริงแต่นอกถ้ำคฤหาสน์มีตัวประหลาดลึกลับเฝ้าพิทักษ์อยู่พลังฝีมือสูงมากข้าคาดคะเนว่าไม่น่าต่ำกว่าท่านลุงกู่กับขุนเทียนตี้แน่นอน พอได้ยินแบบนั้นไม่เพียงพวกไรอิ่งเนี่ยมีสีหน้าเปลี่ยนไปกระทั่งกูหยวนยังสะดุ้งหากเป็นแบบนั้นศึกรอบนี้ยากจะคาดเดาเทพยุทธเก้าดาวระยะปลายหนึ่งคนสามารถพลิกสถานการณ์ได้เลย ในรอบพันปีนี้ข้าไม่เคยได้ยินว่ามีเผ่าพันธุ์อื่นใดที่ไม่ใช่มนุษย์ปรากฏผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธเก้าดาวระยะปลายมาก่อนคิดว่าตัวประหลาดลึกลับนั้นคงมีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วไม่แน่ข้ากับขุนเทียนตี้อาจจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำไปพวกเสี่ยวเหยียนเองก็เห็นด้วยถ้าเป็นแบบนั้นนับว่าสมเหตุสมผลแล้วเจ้ายักษ์นั่นพิทักษ์ถ้ำคฤหาสน์ทัวเซอร์กูตี้มานานมากแปลว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ต้องเกิดในยุคดึกดำบรรพ์แน่นอนอย่างไรซะสิ่งมีชีวิตจำพวกนี้ก็มีชีวิตยืนยาวมากกว่ามนุษย์หลายเท่านั่นคือจุดเด่นอย่างหนึ่งระหว่างพวกเสี่ยวเหยียนเนี่ยพูดคุยกันน่านฟ้านั้นก็ปรากฏคนผู้หนึ่งก้าวออกมานั่นคือขุนเทียนตี้เขามองกูหยวนกับพวกเสี่ยวเหยียนกูหยวนคำพูดที่ข้าเคยบอกเจ้าตอนนี้ยังมีผลถ้าข้าขึ้นสู่ระดับเจ้าจักรวาลยุทธสำเร็จเจ้าคอยมาสวามิภักดิ์ข้าจะไม่รักษาไมตรีแม้แต่น้อยเพื่อความยั่งยืนของตระกูลกูเจ้าจงตึกตองให้หนักขุนเทียนตี้พูดขึ้น เจ้าหมอนี่จนป่านนี้ยังคิดจะให้ตนร่วมมืออีกกูหยวนกับนึกขำทว่าไม่ได้ตอบฝ่ามือยกขึ้น ตวัดทีหนึ่งเราทัพพันธมิตรก็ปลดปล่อยกลิ่นอายออกมา น่าเสียดายจริงๆพอเห็นแบบนั้นขุนเทียนตี้ก็ทำการเรียกหยกถั่วเซอร์กูตี้ออกมาจากแหวนบรรจุนั้น จากนั้นก็ปรากฏเงาร่างแก่ชราผู้หนึ่ง หลังจากเงาร่างนี้ปรากฏขึ้นพลังงานฟ้าดินก็ปั่นป่วนด้วยพลังแห่งเงาร่างนั้น ทัวเซอร์กูตี้พอเห็นผู้สูงวัยดังกล่าวนั้นทางด้านพวกเสี่ยวเหยียนกับกูหยวนกู้ทานพร้อมกันคนที่มีความสามารถระดับนี้ได้มีเพียงทัวเซอร์กูตี้ที่เป็นเจ้าจักรวาลยุทธคนสุดท้ายคนเดียวเท่านั้นพวกมันจะใช้หยกทัวเซอร์กูตี้เรียกหาถ้ำคฤหาสน์เจ้าจักรวาลยุทธกูหยวนรีบพูดขึ้นเส้นสวงหยกทัวเซอร์กูตี้หุ่นเทียนตี้กดมือลงไปอย่างแรงที่โรงเรียนเจียนนันส่วนในจากนั้นมือขนาดใหญ่ก็ตบโรงเรียนส่วนในจนแหลกเละในพริบตาพร้อมกับคลื่นพลัง โรงเรียนเจียนนาที่ใหญ่โตมโหฬารกลายเป็นเหวลึกขนาดหมื่นฟุต ด้วยท่าฝ่ามือขุนเทียนตี้ และในเหวนั้นจู่ๆมีเสียงของเหลวไหลขึ้นตามด้วยหินหนืดมากมาย หลังจากหนึ่งฝ่ามือของขุนเทียนตี้ ไม่เพียงโรงเรียนเจียนนันเนี่ยกลายเป็นเศษซากถึงขั้นทำให้หินหนืดมากมายปะทุออกมาหินหนืดมากมายเหล่านั้นเหมือนกับกลายเป็นทะเลในชั่วพริบตาแล้วกำลังแพร่ขยายไปทั่วแดนอันธการถ้าเป็นแบบนี้อีกไม่นานแดนอันธการจะกลายเป็นทะเลหินหนืดอย่างสมบูรณ์ สกัดพวกมันไว้ย้ายขุนเทียนตี้ใช้หยกทัวเซอร์กูตี้เรียกทำคฤหาสน์ออกมาได้ ทางด้านกูหยวนรีบตะโกน ลงมือได้ยินเสียงตะโกนนั้นเลยอิ่งเหยียนจิ้งและคนอื่นต่างปลดปล่อยปานยุทธออกมาโจมตีใส่กองทัพตระกูลขุนแบบไม่มียั้งเพื่อหยุดการกระทำของขุนเทียนตี้ตั้งค่ายกลพอเห็นทัพพันธมิตรเปิดฉากโจมตีในตระกูลขุนก็มีเสียงตะโกนเหมือนกันปรากฏโซ่มากมายเนี่ยถักทอออกมาร้อยลัดเข้าด้วยกันกลายเป็นตาข่ายขนาดใหญ่รับการโจมตีเอาไว้ค่ายกลโซ่มากมายนั้นปรากฏขึ้นกับโดนปานยุทธมากมายถล่มแบบไม่มียั้งหมอกสีดำที่ป้องกันเอาไว้บนโซ่ก็เริ่มหายไปอย่างช้าๆพอเห็นการปะทะที่น่ากลัวแบบนั้นเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลที่ยังไม่ยอมออกไปจากแดนทาการก็เริ่มหวาดกลัวอย่างสุดหัวใจเหล่าบรรดาศึกที่พวกเขาเจอมาศึกครั้งนี้นับว่าเป็นศึกเทพชนเทพส่วนศึกของพวกเขานั้นแค่เป็นศึกเด็กน้อยเล่นขายของกันสำหรับมหาศึกของทั้งสองฝ่ายนั้นทางด้านขุนเทียนตี้ไม่ได้สนใจ เขากำลังใช้หยกทัวเซอร์กูตี้เรียกทำคฤหาสน์ทัวเซอร์กูตี้ออกมา กูหยวนพอเห็นแบบนี้ก็ทำลายค่ายกลโซ่เหล่านั้นในพริบตา ฮ่าฮ่ากูหยวนให้ข้ามาเล่นเป็นเพื่อนเจ้าเถิดพอกูหยวนปรากฏตัวเพิงอนันตากือนาคีกับขั้ววุโสสองคนที่เคยสร้างแดนนิพพานมาแล้วก็ปรากฏตัวออกมาเหมือนกันดูเหมือนทางด้านเพิงอนันตากือนาคีจะรู้ดีว่าต่อให้จิตวิญญาณขึ้นสู่เขตแดนปรมาตมันเขาก็ยังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้กูหยวนอยู่ดีที่แท้ก็เข้าสู่เขตแดนปรมาตมันแล้วท่าทางตระกูลหุ่นเจดีกับเจ้าไม่น้อย ด้วยสายตากูหยวนมองทีแรกก็รู้ว่าตอนนี้เพิงอนันตากือนาคีเข้าสู่เขตแดนจิตวิญญาณปรมาตมันไปแล้วเพิงอนันตากือนาคีกลับไม่คิดพูดมากเขาปลดปล่อยหลุมดำขนาดใหญ่ออกมาเพื่อทำการดูดกลืนปานยุทธฝ่ายตรงข้ามส่วนพวกวุโสสองคนก็ปลดปล่อยปานยุทธออกมาเพื่อโจมตีเหมือนกันอาศัยพวกเจ้าสามคนก็คิดจะขวางทางข้ากูหยวนกับขวเราะโผล่ขึ้นบวงหน้าผู้สูงวัยคนหนึ่งพร้อมกับใช้ดัชนีจิ้ม พลังในนั้นทะลักทลายออกมากดลงไปที่ฝ่ายหลัง และหนึ่งดัชนีนั้นไม่ทันแต่ถูกล่างผู้สูงวัยคนนั้นก็กากเลือดทำร้ายได้หนึ่งคนทางด้านกูหยวนก็เตรียมตัวจะทำร้ายอีกคนหนึ่งแต่เพลิงอนันตาเกื้อนาคีกับปลดปล่อยพลังดูดเหมือนกับว่าเขาจะดูดปานยุทธทางด้านกูหยวนออกมาให้หมด พลังกลืนกินของเจ้าใช้กับข้าไม่ได้ผลปานยุทธปรากฏออกมาจากร่างกูหยวนพร้อมกับพลังจิตวิญญาณกระแทกออกไปใส่เพลิงอนันตากืนอัคคีพร้อมกับใช้หนึ่งฝ่ามือตะปบใส่เพลิงอนันตากืนอัคคีขัง ขนาดกูหยวนปะทะเดือดกับพวกเพลิงอนันตากืนอัคคี สามคนทางด้านร่างชายชรายสองคนนั้นก็ปรากฏเบื้องหน้าเซียวเหยียนที่กำลังต่อสู้เด็กโสโครกเอาประตูวิเวกเราผู้เฒ่าคืนมา หุนหยวนเทียนพอเห็นตาแก่ทั้งสองคนนั้นเซียวเหยียนก็หัวเราะหนึ่งในนั้นก็คือหุนหยวนเทียนที่ขาดทุนย่อยยับในมือเซียวเหยียนมาแล้ว เด็กบัดซบทำลายงานใหญ่ของตระกูลหุนเหล่าวันนี้ใจเจ้าตายอย่างไร้ที่กบฝัง สายตาเครียดแค้นของหุนหยวนเทียนนั้นมองเซียวเหยียน วันนั้นเซียวเหยียนฉวยโอกาสตอนเขาเนี่ยประมาทชิงเอาประตูไป ส่งผลให้ตระกูลหุนต้องถอนทัพความผิดพลาดสาหัสแบบนั้นหากไม่เพราะเวลานี้สถานการณ์ตึงเครียดต่อให้เขาเป็นผู้อาวุโสเก่าแก่ก็คงจะโดนโทษทันสถานหนักถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นแต่เขาก็ถูกขุนเทียนตี้เนี่ยด่าบ่อยๆจนตอนนี้เนี่ยพอเจอหน้าเสี่ยวเหยียนก็เลยจะเอาความโกรธทั้งหมดมาใส่เสี่ยวเหยียนซะเลยสำหรับวาจาคาดของหุนหยวนเทียนเสี่ยวเหยียนก็ไม่ได้สนใจมากนักแต่ในดวงตาเนี่ยเริ่มปรากฏความตึงเครียดเป็นเพราะว่าตระกูลหุนส่งระดับเทพยุทธ์แปดคนออกมาแบบนี้แปลว่าฝั่งนั้นให้ความสำคัญกับเขามากขึ้นแล้วแล้วไม่คิดจะให้เขารอดชีวิตออกไปด้วยแต่ฝ่ายตรงข้ามคงคิดน้อยเกินไปเพราะตอนนี้เขาอยู่ในระดับเทพยุทธ์เจ็ดดาวบวกกับเขตแดนปรมาตมันอีกดังนั้นพลังต่อสู้เขาสูงกว่าระดับเทพยุทธ์แปดดาวขึ้นไปด้วยซ้ำ สองคนนี้ประสานกำลังก็คงจะเอาชนะเขาไม่ได้แน่ในจังหวะที่เซียวเหยียนใช้ความคิดตอนนี้เราบรรดาคนในแดนอันธการก็ได้เห็นชัดแล้วว่ามหาสงครามได้ปรากฏขึ้นแดนอันธการก็เปลี่ยนให้กลายเป็นสนามรบที่มีแต่สีแดงเพราะราวาที่ไหลออกมาจากโรคหินหนืดนั้นอย่างไม่หยุดยั้ง การต่อสู้นั้นตกสู่สภาวะคุมเชิงแต่พัวพันถึงเทพยุทธ์แปดดาวสองคนของฝ่ายตรงข้ามก็ช่วยลดความกดดันให้กองทัพพันธมิตรไปมาก ตอนนี้บนท้องฟ้าก็เหมือนกับเครื่องบดเนื้อมีผู้แก่งกล้ามากมายกากเลือดและล่างก็ร่วงสู่หินหนืดเบื้องล่างสุดท้ายก็กลายเป็นเถ้าอัฐิไม่สามารถกลับมาได้ตลอดไป เด็กบัดซบรับความตายซะ โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะก็ประมาณนี้แหละครับอย่าเพิ่งนี้ได้จะเห็นฉากมันๆอีกแน่นอนไม่ต้องกลัวนะจ๊ะนะบ๊ายบายไป